ไม่ว่าศึกไหนที่นายใช้พลตรีเจริญรับรองว่าชนะทุกศึก
ถูกต้อง
การันตีเลย
ร.5 โรงเรียนร้อยไปที่ศาลหลักเมืองก็บอกท่านผมอาสาไปรบเนี่ยนะขออย่างเดียว
ครับ
ตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหารไม่ว่า
ถ้าจะตาย
แต่
ตายในสนามรบครับ
อย่าให้พิการ การไปลาวทุกคนต้องเขียนใบลาออกหมดเพราะว่าถ้าเกิดโดนข้าศึกจับไปเป็นเฉลยก็ถือว่าไม่ได้เป็นทหารอานี่ก็ถือว่าบาดเจ็บ2 ครั้ง 3 ครั้ง
อันนี้เกิดจากการไปรบที่ลาวนะ
ใช่
ตรงนี้เกิดที่ลาวใช่ไหม
เนี่ยนี่ก็โดนจรวด122นะถึงบอกมันรุนแรงยังไง
ครับ
กองพัน BC 609 ถูกฆ่าศึกโอรันลูกน้องบางส่วนก็ถอนไปชื่อโค้ดอินทนินขอปืนใหญ่แตกอากาศให้ตัวตายพร้อมเวียดกงในฐาน
คุยกับตำนานในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทหารราบกับการออกรบในสมรภูมิต่างๆและยังมีปฏิบัติการลับที่แทบจะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนบุคคลนี้เขาถือคติว่าถ้าเมื่อเขาได้ออกรบแล้วการรบครั้งนั้นต้องชนะเรื่องราวจะเข้มข้นดุเดือดสนุกและมันขนาดไหนติดตามกันได้ในคุยกับตำนานครับ ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับตำนานเช่นเคยครับสำหรับเทปนี้อยากให้ติดตามกันจริงๆสำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวในตำนานการรบตามศึกต่างๆยุทธวิธีต่างๆแขกรับเชิญของแบงค์วันนี้ครับเป็นคนที่ผ่านศึกนั้นจริงๆมีทั้งปฏิบัติการที่เปิดเผยได้และปฏิบัติการลับที่ทุกคนไม่เคยรู้แน่นอนนะครับแบงค์ขอต้อนรับพลตรีเจริญเตชะวณิชนายกสมาคมนักรบนิรนาม333เข้าสู่คุยกับตำนานสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีลูก
โอ้โหขอบคุณมากครับให้มาสัมภาษณ์กันที่บ้านเลยครับวันนี้ครับคุณอาครับเป็นแฟนรายการคุยกับตำนานเนี่ยโอ้โหชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวกับทหาร
เรียกพี่ดีกว่า
ยุทธวิธีการรบต่างๆนี่แฟนรายการเรียกร้องมากๆครับคุณอาครับได้
ยินดีเลยเพราะว่า
ยินดีเลยใช่ไหม
ผ่านมาเยอะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ประเภท
รอดมาได้อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
รอดมาได้นะ
<laughs> ผ่านมาเยอะและรอดมาได้
แล้ว ก็ชนะทุกศึก
อ๋อ
นี่ยืนยันได้เลย
ครับ
ไม่ว่าศึกไหนถ้านายใช้
ไม่ว่าศึกไหนที่นายใช้พลตรีเจริญรับรองว่าชนะทุกศึก
ถูกต้อง
การันตีเลย
การันตี
โอ้โห มันตั้งแต่เริ่มแล้วครับคุณอา
แล้วที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะ
โอ้โห
ก็แบบนี้
ครับ
ประเภทถ้านายใช้บอกภารกิจ
ครับ
เป้าหมายสุดท้ายมา
ครับ
นอกนั้นคิดเองทำเองนำเอง
ครับ
ไม่เคยเดินหลังลูกน้อง
เป้าหมายนายอย่างเดียวคือต้องชนะไหมฮะหรือมีเป้าหมายอื่นไหมฮะอย่างเดียว
ต้องชนะอย่างเดียว รบแล้วต้องชนะ
ครับ
ประการแรกและจะต้องพาลูกน้องรักษาชีวิตลูกน้องกลับไปสู่ลูกผัวเขา
นี่แหละที่สำคัญ
ที่สำคัญให้ได้มากที่สุดมันมีการสูญเสียก็ต้องสูญเสียน้อยที่สุด
ไม่ใช่ อ๋อ น้อยที่สุดหรือไม่สูญเสียเลย
ใช่อันนี้สำคัญหัวใจมันอยู่ตรงนี้
ครับ
เพราะนั้นการที่จะเป็นอย่างนั้นได้เราต้องคิดต้องใช้ประสบการณ์ต้องรู้เขารู้เราคือรู้ข้าศึกรู้กำลังฝ่ายเรารู้จุดอ่อนข้าศึกถึงจะรบชนะได้
ทุกอย่าง
ทุกครั้ง
เราเป็นคนวางแผนเป็นคนคิดทุกอย่าง
ใช่
ตอนนี้ขออนุญาตสอบถามว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้77 78ย่างอีก 2 เดือน
77 ครับ วันนี้คุณอาจะมาเล่าเรื่องราวที่สามารถเปิดเผยได้เนี่ยผมทราบมาว่าบางศึกก็เป็นปฏิบัติการลับ ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วยนะ
คืออย่าไปคิดว่าลับมันเป็นทหารอาสาเอาเงี้ยเริ่มที่สงครามลาวเราจบจวลถูกไล่ให้จบด้วย
ครับ ครับ ทำไมอ่ะ
ก็ได้ติดแค่เลข
ครับ
4ไม่มีโอกาสติดเลข5เพราะตอนนั้นมันเกิดสงครามเย็นนะ
ผมไม่ทัน
สงครามเวียดนามสงครามเกาหลี
อ๋อ
สงครามในลาวในเขมร
ครับ
เพราะนั้นต้องการนายทหารออกไป
ต้องการกำลังพล ครับ
นำหน่วยไปรบเพราะนั้นจปรก็เลยมีกำหนดให้พวกติดเลข4เนี่ยไม่ต้องติดเลข5จบไปเลย
มันไม่ทัน มันต้องออกไปรบแล้วครับ
แล้วพอจบปี3นี่ถือว่าลบเป็นแล้วเราบุคคลทำการลบได้ลบเป็นหน่วยได้
ครับ
ผสมเหล่าได้แล้วตอนนั้นทบก็เปิดรับสมัครใครไปเวียดนามเกาหลีตอนนี้ก็ปิดละใครไปเวียดนามใครไปลาวข่าวว่าไปเวียดนามโอกาสรอด
ครับ ครับ
80% ไปลาวโอกาสตาย 80%
ทำให้สองศึกนี้ต่างกันขนาดนั้นความรุนแรงความดุเดือดมัน
ความรุนแรงมันต่างกันตอนที่จบไปปั๊บก็ได้ข่าวแล้วพวกนายหารุ่น
ออกข่าวมันเข้าหูเราแล้วใช่ไหมฮะ
เพราะเราจบไปแล้วก็รู้ละเราถูกผลักดันให้ไปรบตรง
แล้วคุณอาเลือกไปเวียดนามหรือไปลาว
ไปลาว
โอกาสตาย 80% ไปลาว
ใช่
ทำไมฮะวัยรุ่นเลือดร้อนเอาสนุกเลยครับ
ใช่มันซ่า
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมผมก็คิดอย่างนั้นแหละคือเราเอามันเขาว่านะ
เหมือน จะมาเอามันเขาว่า และอย่างคืออะไรเราคิดว่าไปลาวนี่ภายใต้นอกมติ UN
อ๋อ UN ไม่ได้เข้ามาดูแลและเกี่ยวข้อง
ไปเวียด เราไปเวียดนาม UN น่ะเขาเอาทหาร
มีหลายชาติเข้าไปช่วย
หลายชาติไปช่วยและเวียดนามตอนนั้นก็ทำท่าจะแพ้แล้วก็ไปบนบานศาลกล่าวก่อนไปไหว้เป็ดพ่อร.5 โรงเรียนร้อยไปที่ศาลหลักเมืองก็บอกท่านผมอาสาไปรบเนี่ยนะขออย่างเดียว
ครับ
ตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหารไม่ว่า
ถ้าจะตาย
แต่
ตายในสนามรบครับ
อย่าให้พิการ มันยุ่งยาก
ยุ่งยากของข้างหลัง
<laughs> จริงนี่คือบอกกล่าวไว้อย่างนั้นเลยทุกที่
อันนี้ คำนี้เลย
ที่ไป
ครับ
นี่คือจิตใจของคนที่พร้อมรบการที่เราต้องส่งกำลังทหารไปรบในลาวเนี่ยเริ่มแต่ปี 04 มาจบปี 17 จากหน่วยขนาดเล็กปี 04 จะมี พารูนะ
ครับ
พารูก็คือตชด.
ครับ
จะมี SCU จะมี Firefly นักบิน
ครับ
จะมีSR SS เรื่อยมาไล่ปีมาเรื่อยปรากฏว่าพอปี 13 ปลายปีมันยันเวียดกงลุยเต็มที่
อ๋อ
ทั้ง3พื้นที่ในลาวจะมีพื้นที่การรบอยู่3เส้นหลักการลุก
ครับ
ของเขา ทางเหนือคือเชียงรมเพื่อมุ่งเข้าสู่น่านตอนกลาง ก็คือซำทองล่องแจ้งทุ่งไหหิน มุ่งสู่ เวียงจันทร์เข้าสู่หนองคายทางใต้ก็จะอัตตปือบริเวณเข้าสู่ปากเซนี่คือ3ทิศทางหลักที่ฝ่ายเวียดกง
ครับ
วางแผนไว้ซึ่งไอ้กันเนี่ยก็มาให้ข่าวกับทางจอมพลถนอมกิติจรว่าอย่างเงี้ย
ครับ
UN ไม่อนุมัติให้ส่งทหารไปรบในลาว
ครับ
แต่ถ้ากองทัพไทยไม่ออกไปยันเวียดกงไว้มันถึงชายแดนแน่
มันจะเข้าชัด เข้าประเทศเราสิฮะทีนี้
ใช่เพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง ล้มล้างสถาบันเท่านั้นถูกไหม
ถ้าเขาเข้ามาได้ตอนนั้นยุ่งเลยนะครับนะครับ
ก็นี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เราอยู่โรงเรียนร้อยก่อนจบเราก็ได้ยินข่าวแบบนี้แหละ
ครับ
การไปรบลาวเนี่ยถือว่าเสียสละมากที่สุด
ครับ
เพราะเวียดนามเนี่ยไปเราอาสาไปปั๊บทุกอย่างเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงมีการสนับสนุนแต่ไปลาวไม่มี
คุณอาไปในฐานะทหารราบใช่ไหมครับ
สาระ
มีชื่อไหมครับ
BA 636
BL 636
เป็น กองร้อยทหารปืนใหญ่อาไปเป็นผู้หมวดระวังป้องกันฐานปืน
ป้องกันระวังฐานปืน มันต้องอยู่ที่ฐานระวังฐาน
ใช่ มีหน้าที่ระวังป้องกันแต่เพราะไอ้ความซ่าก็เลยถูกนายใช้
เผื่อเขาจะมายึดปืนยึดอะไรอย่างนี้นะ ครับ
ไปเข้าตีกับฐานราบ
ใช่ยังไง
การไปลาวทุกคนต้องเขียนใบลาออกหมดเพราะว่าถ้าเกิดโดนข้าศึกจับไปเป็นเฉลยก็ถือว่า ไม่ได้เป็นทหารในกองทัพเราอาสาไปรบเหมือนกับนักรบรับจ้างอะตอนหลังเนี่ยก็เลยเข้าใจผิดมาเรียกเราว่านักรบรับจ้าง
อ๋อไม่ใช่นะเป็นนักรบอาสานะ
แต่ที่จริง
อาสาไปเองนะ
เราคือนักรบอาสา
ครับ
ถ้ารอดกลับมาค่อยบรรจุใหม่
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่อาบอกตรงว่าเป็นสิ่งที่นักรบเรายอมเสียสละเราคิดอย่างเดียวถ้าถึงชายแดนเราทั้งสามด้านนะประเทศไทยอยู่ได้ไหม กับตอนนี้ผค.ก็เริ่มมีแล้ว ปี
ครับ
07 เสียงปืนแตกนะเริ่มมีกองพลังมีกันก็ถาม CIA ถามไทยไปยันไหมจอมพลถนอมนี่คือสิ่งดีของท่านตัดสินใจส่งทหารออกไปรบอย่างลับๆแต่นี่มัน50
อย่างลับ
ปีไปแล้วมันต้องเปิดตั้งแต่มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมากองทัพส่งคนไปรบไม่ว่าสงครามอินโดจีนสงครามไหนกันแล้วแต่สงครามเวียดนามเราส่งไป 3-4 หมื่นคน
ครับ
ตาย500กว่าคนสงครามลาวส่งไป 3-4 หมื่นคนตาย 2,000 กว่าคนสงครามอินโดจีนน่ะอนุสาวรีย์ตายแค่500กว่าคนนะ
อืม
แต่สงครามในลาวเนี่ยเรา สู้กันอย่างเต็มเหนียวแหละเราสูญเสียถึง 2,000 กว่านายสิ่งเหล่านี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์กองทัพไทยจะต้องเอามาจารึกไว้เพื่อเกียรตินักรบเหล่านี้ที่มาเนี่ยอาก็ต้องขอขอบคุณนะ
ครับ
ที่มาฟังอาเล่าแล้วก็ไปเผยแพร่ว่าถึงเวลาแล้วที่กองทัพและประชาชนไทยจะต้องสำนึกรู้คุณของนักรบอาสาเหล่านี้ 2,482 นายที่มีชื่ออยู่เฉลยศึกอีก 214 นายบาดเจ็บเนี่ย1 ใน 3อ่ะก็ประมาณ10,000 เศษอย่างอานี่ก็ถือว่าบาดเจ็บ2 ครั้ง 3 ครั้ง
อันนี้เกิดจากการไปรบที่ลาวนะ
ใช่
ตรงนี้อยู่ที่ลาวใช่ไหม
เนี่ยนี่ก็โดนจรวด122นะถึงบอกมันรุนแรงยังไง
ครับ ก็
ก็ งอไม่ได้
ครับ
ก็ช่างมัน นะเพราะว่าเราบนไว้ละให้เจ็บได้ ให้ตายได้แต่อย่าให้พิการ
ขอคุณอาครับข้อมูลพวกนี้
นะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถูกเปิดเผยเลยนะ
ก็นี่อาพยายามทำอยู่ไง แต่เราสามารถทำได้ในวง
มันก็เป็นเสียงกันน้อยนิดเลยนะฮะ
ในเพราะ เราไม่ได้ มาเก่งด้านในงานประชาสัมพันธ์และกองทัพเนี่ยถึงบอกต้องต่อว่ากองทัพ
ครับ
ความจริงเป็นหน้าที่กองทัพผบ.เหล่าทัพเป็นหน้าที่ตู่หน้าเหรียญรามานะ
ครับ อ่า
ถามว่าได้รบอย่างอาไหม
อ่า
ถามกันตรงๆเลย
ครับ
ไม่มีหรอกพวกนี้เขียนยกย่องตัวเองและระเบียบกองทัพบกเป็นอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่เราภูมิใจก็คือเราได้ทำจริง
อืม ครับ
ปฏิบัติจริง
ศึกที่ลาวเนี่ย ผมขอเข้าถึงความดุเดือด กันดีกว่าครับคุณอาครับ
เส้นหลักการลุก
ครับ
ของเวียดกงที่วางแผนไว้ว่าจะลุกสู่ประเทศไทยด้วย3ทิศทาง
ที่ได้บอกไป ครับ
ทิศทางหลักก็คือจำทองล่องแจ้งเวียงจันทร์หนองคาย
ครับ
นั่นคือทิศทางหลักทิศทางใหญ่เราเนี่ยที่ได้บอกแล้วว่าเราส่งกำลังตั้งแต่ขนาดเล็กจนปลายปี
ครับ
12 เห็นท่ายันไม่อยู่ก็รับอาสาสมัครจัดตั้งเป็นกองพันทหารเสือพราน
ครับ
เรียกว่า BA กับ BC ทั้งหมด BC คือ Battalion Commando 27 กองพัน
อือหือ
กองพันละ 550 คน
อืมครับ
ในหนึ่งกองพันจะมีฐานประจำการแค่50 คนนอกนั้นเป็นอาสาสมัครทั้งสิ้นเราก็ไปวางกำลังทางด้านเชียงลมประมาณ3กองพันด้านใต้6กองพัน
อืม
ฐานราบและ1กองร้อยฐานปืนใหญ่
ครับ
เมื่อวางกำลังเงี้ย <coughs> ข้าศึกซึ่งมีอาวุธภาคพื้นดินนี่เหนือกว่าเราทั้งหมดทั้งขีดความสามารถในการรบของเขาก็ดีกว่าเรานี่ต้องยอมรับเพราะเขาผ่านมาเยอะแต่พูดถึงจิตใจของเขาเนี่ยใช้ยาแต่ของเราใช้ใจ
ครับ อ๋อ
เพราะนั้นไอ้ที่เขาขับรถถังเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันล่ามโซ่เลยนะที่เราเคยยิงรถถังก็ได้แล้วยึดรถถังได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันล่ามโซ่เลยแล้วก็ใช้
ครับ
มอร์ฟีนฉีด ปลุก
โอ้โห
แต่ของเราเนี่ยยันด้วยใจอย่างเดียวถ้านายไม่ให้ถอนก็ตายมีครั้งหนึ่งที่จำทองนายหารจปร
ครับ
ผู้พันตายก็ต้องทำหน้าที่ผู้พันกองพัน BC 609 ถูกฆ่าศึกโอรันลูกน้องบางส่วนก็ถอนไปชื่อโค้ดอินทนินขอปืนใหญ่แตกอากาศให้ตัวตายพร้อมเวียดกงในฐาน เวียดกงเนี่ยมันขึ้นมาเป็นร้อยแล้วของท่านจะเหลืออยู่เพียงไม่กี่คน
พี่ถือพีชีพเลยนะ
พลีชีพเพราะว่านายบอกให้ยันให้ถึงที่สุด
ครับ อืม
และท่านก็เห็นแล้วว่าท่านถอนก็ไม่ได้ละไม่ทันการละก็ขอปืนใหญ่เราดมตอนนั้นนายแสนคุมเฮ้ยจริงว่าน้องครับผมยอมตาย
อืม
พร้อมข้าศึกเพราะผมตายก็30กว่าคน แต่ข้าศึกเป็นร้อยขนาดนี้ผมหนีก็หนีไม่ได้อยู่ละ
ยังไงก็ตายอยู่ดี ครับ
เพราะนั้นผมยอมพลี
ครับ
เพื่อให้ยันข้าศึกส่วนนี้ให้ได้พอเครื่องบินไปตรวจการเวียดกงตายเพียบเป็นร้อย
ครับ อืม ครับ
ในฐานนั้น
คุณอาครับนอกจากเหตุการณ์ที่ทหารไทยประมาณ30นายพร้อมที่จะพลีชีพตัวเองนะครับเพื่อที่จะยันข้าศึกอย่างเวียดกงเนี่ยของเราโอเคเราเสีย30แหละเพื่อที่จะไปแลกกับ100กว่าคนของเวียดกง
ถูกต้อง
ตอนนั้นเสร็จแล้วแล้วการรบของคุณอายังคงดำเนินต่อยังไงกับการรบที่ลาว
อย่างนี้ พอหน้าแล้งเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายรุกทั้ง3พื้นที่แต่พอเข้าหน้าหนาวเวียดกงจะเป็นฝ่ายรุก
อันนี้ที่เป็นข้อตกลงกันเหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ โดยธรรมชาติเพราะช่วงแล้งเนี่ยเรารุกตลอดเครื่องบินบินสนับสนุนได้เราได้เปรียบทางอากาศเท่านั้น
ทำไมอ่ะ ถ้าหน้าแล้ง เราจะลุยหน้าแล้งเราจะลุย
ใช่ใช่
ครับ
พอเข้าหน้าหนาวเนี่ยอากาศปิด
อ๋อ
เครื่องบินมาสนับสนุนไม่ได้
มันไม่เห็นเลยสิครับ
มันก็จะลุยเรากลับ
ทางเวียดกงมา อ่า
มันก็จะลุยกลับ
ครับผม
จะเป็นอย่างเงี้ยรบกันอยู่
ครับ
2 ปีเต็มๆ13ปลายปีมา14 ที่อาไปนะ
ครับ ครับ
14 15 16ต้นปี
ครับ ครับ
ถึงเจรจาสงบศึกได้แต่นี้ทั้ง3พื้นที่เราจะได้รับคำสั่งว่าให้ยันเต็มที่เพราะถ้าเราถอนเมื่อไหร่มันก็จะเข้ามาถึงราชอาณาจักรไทยได้
ครับ ครับ
เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราถูกปลูกฝังไว้
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราใช้คำว่าชนะไหมครับหรือว่าเจรจากัน
ก็
สงบศึก
เพราะว่าอะไรเวียดกงก็สูญเสียเราสูญเสีย 2,000 กว่า
ครับ
แต่เวียดกงเสียเป็นหมื่นนะ
เฮ้ยตอนแรกเนี่ยแผนของเวียดกงเนี่ยก็จะคือเข้ามาแหละ ในประเทศไทยของเรา
ใช่ใช่
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอรู้สึกว่ามันไม่ได้เนี่ยก็คือโอเคสงบศึกไทยถอนแต่เขาจะเข้าไปยึดลาวแทน
ใช่เขาก็ได้เราได้เขมร
อ๋อเขาได้ลาวแต่เขาไม่ได้
ไปเต็มที่
เขามายึดไทยไม่ได้
ใช่แต่ยึดไทยมาได้อันนี้คือหลัก
อันนี้คือข้อสรุป ที่ลาวเนี่ยโอเคลบดุเดือดจริงแต่สุดท้ายแล้วเป็นการเจรจากัน ด้วยการเข้าใจแล้วก็ถอน
ใช่ถูกต้อง อาเนี่ยโชคดี
อย่างนี้ใช่ไหม
ได้ทำภารกิจแหกวงล้อมพอดีว่าข้าศึกมาล้อมแล้วเป็นฐานปืนด้วยคืนแรกเราส่งฐานราบออกไปเคลียร์ก็ไม่ได้
อ่า ครับ
มันก็ซุ่มนะมีการบาดเจ็บล้มตายวันที่3เราเห็นแล้วฐานราบออกตอนเช้าออกตอนบ่ายโดนเราโดนเวียดกงซุ่ม
ครับ
สูญเสียบาดเจ็บกันมาตอนนั้นหัวหน้าเกรียงไกร พุทธชงนินขำ เป็นผบชก.ศูนย์หน้าพี่ครับเดี๋ยวผมมาสาฝ่าวงล้อมให้แล้วผมลงแบวกำลังข้างล่างมาช่วยถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันวันที่3แล้วถ้าเรายังอยู่งี้น้ำก็ไม่มีกินละอาหารก็แย่ละ
อืม ครับ
ลูกน้องก็ขวัญเสียแล้วออกไปไงเอานะ เดี๋ยวพี่ดูผมแล้วกันพอเที่ยงเราก็ออกปรากฏไม่เจออะไรเลย เพราะว่ามันฮอตโมงนอน
อ๋อถึงเวลานอน โอ้
ถึงเวลานอน
ไม่ได้มีการปะทะเลยนะครับเนี่ย อ๋อนี่จะสมองล้วนๆเลยนะครับเนี่ย
มันกินข้าวเสร็จบ่ายโมงมันก็
โอ้มันก็ง่วงเลยฮะ
นอน บ่ายโมงมันนอนมันถูกฝึกมาอย่างนี้ ทั้งเวียดกงลาวแดง
อ๋อปลาเราลงไปตอนนั้นนะครับ
ฝรั่งเศสมันฝึกไว้ว่ามึงกินข้าวเสร็จแล้วมึงต้องนอน
ผมก็ลุ้น
<laughs> เพราะนั้น
อ๋อ
พอบ่ายโมงไปไม่มี
อ๋อพลิกความคิดนิดเดียวลงไปตอนนั้น
เราก็ออกนะตอนบ่ายโมงก็ออกมาได้
<laughs> โอ้
แล้วเราก็ไปนำกำลัง
ครับ
กองพันข้างล่าง 1 กองร้อยเข้าตี
อืม
ฝ่าเข้าไป
อันนี้คือหนึ่งเหตุการณ์ในการรบที่ลาว
ใช่
นะครับ
นั่นคือสิ่งที่เราไปบัตรมา
ครับ
และอาเป็นคนที่ท่านนายสั่งขอให้บอกภารกิจมาพร้อม
พร้อมลุยเสมอ
แล้วก็ได้ลูกน้องดีด้วย
แล้วก็ไม่เคยพลาด อ๋อสำคัญนะฮะ
อันนี้สำคัญที่สุด
อันนี้สำคัญนะครับ
เพราะเราผูกพันอยู่ลูกน้องถ้าอยู่ปกติเราก็จะทำกับข้าวให้ลูกน้องกินเพราะชอบทำกับข้าว
ภารกิจต่อไปครับคุณอาครับหลังจากที่ลาวครับกลับมาในปี17เราได้ไปลุยสมรภูมิภารกิจอะไรครับ
พอปี18หอคอ
ครับ
ที่กุยบุรี
กุยบุรีบ้างคราวนี้ครับ
กุยบุรีเนี่ยเริ่มเปิดค่ายฝึกมีการอบรมหอคอก็จัดตั้งเพื่อจะจัดกองกำลังทางทัพภาคหนึ่งได้ข่าวก็สั่งให้รอ31,200เนี่ยจัดกำลังไปกวาดล้างก็ได้ไปทำภารกิจกวาดล้างผอคอผู้พันก็ให้เวลา6 เดือนยกเลิกภารกิจนี้ให้เวลา6 เดือน
ก็คือต้องไปกวาดล้าง ให้มันจบ 6 เดือน
ให้หมด
ครับ
เราดูแล้วเราเช็คการข่าวและไม่คอรนามือเรา
ขอปีหนึ่ง
2 เดือนจบ
<laughs>
2 เดือนก็จบ
อ้าวทำไมมั่นใจขนาดนั้นคุณอา
แล้วก็ยึดได้ เพราะตอนนั้นการข่าวมาว่าขอคอมันแค่เป็นค่ายฝึก
อ๋อมันแค่เป็นค่ายฝึก
ถูกต้องเพราะนั้น
โอเคนี่ก็เราก็คิดต่อไปนะ ครับ
มันยังไม่มีกองกำลังมันกำลังจะฝึกกองกำลัง
ครับผม
เพราะนั้นถ้าเรารีบยึดซะก่อนเนี่ยมันก็ไม่ทันได้ตั้งตัว
อ๋อ
นั้นเราก็หาข่าวว่าอย่างนี้อย่างนี้ทำไงแล้วก็บอก
เราอ่านเกมก่อนนะฮะ
แล้วก็บอกผู้พันบอก2 เดือนจบคอยดู
ครับ
ถึงบอกว่าหลักการรบมันอยู่ตรงนี้1ศึกษาข้าศึกให้ถ่องแท้เพราะเราเจออะไรหนักๆยิ่งกว่านี้มาสงครามในลาว3
ครับ
ปีเต็มๆเนี่ยเข้าตีตลอด
ครับ ครับ
ปี14 15 16เพราะนั้นมันเจออะไรมามากทั้งถูกล้อมทั้งตีฝ่าวงล้อม
ครับ
ทั้งแหกวงล้อมทั้งเข้าไปลุยตีปะทะตรงหน้ายึดแต่ละฐานมา
ครับ อ่า ครับ
มันไม่ใช่ สั่งสมประสบการณ์อย่างธรรมดา
อ่า
ใช่ไหมมันอาศัยประสบการณ์อาศัยการนำหน่วยเพราะนั้นจากประสบการณ์ตรงนั้นแม้แต่เนี่ยเราเข้าตีเราเป็นผู้หมวดระวังป้องกันฐานปืนใหญ่พอฐานราบเข้าตีไปข้างหน้าปืนใหญ่ต้องตามปืนใหญ่ต้องตามเนี่ยอ้าวอีก2 วันไปแล้วแล้วมันก็พอเรายึดฐานไหนมันก็จะลูกยาวถล่มมาตอนแรกเราก็ขุดตอนหลังไม่เอาแล้วเราก็บอกพี่วงร้อยบอกพี่ขอแท็กเตอร์D6 มานะเองเอามาทำอะไรวะมาทำบังเกอร์เพราะมันยิงสวนพอเรายิงไป
อันนี้ศึกไหนครับเนี่ยสมรภูมิไหนนี่
ลาวในลาวนี่แหละที่ปากเซนี่แหละ
ในลาว อ่า
เราก็ใช้ไอ้ความรู้ตรงเนี้ย
คือคุณอาบอกนาย
มาทำเป็นตัวยู
ครับ
ทำบังเกอร์
เป็นเหมือนเกือกม้านะครับครับ
แล้วก็เอาปืนใหญ่เข้า
ไอ้คุณอาคิดตรงนี้มองเห็นอะไรฮะถึงอยากจะทำเป็นยุทธวิธีแบบขุดเป็นบังเกอร์แบบนี้
ทีนี้ มันเป็นยุทธวิธีเพราะเราขุดไม่ไหว 3 วันย้าย3 วันย้ายลูกน้องเอาแล้วเราก็โดนลูกยาวตลอดเราก็เห็นแท็กเตอร์
อ๋อ
D6
คุณอาก็เลยคิดว่าเราจะย้ายทำไม
ของเรา
ไม่ขุดให้มันดีๆฐานที่มั่นให้มันมั่นหน่อย
ใช่ มันก็ประหยัดแรง
โอ้ศึกที่ลาวแทรกเตอร์สำคัญเลยนะครับเนี่ย
ก็ไปเพราะนั้นไอ้จากประสบการณ์ตรงนี้เราก็มาใช้ในการรบที่เขาค้อถึงได้เกิดยุทธการแท็กเตอร์
ครับ
ปตพ.ขึ้นมาดารา
กุยบุรีนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีคิดของคุณอานะที่บอกว่าแบบไม่จำเป็นต้องบู๊อย่างเดียวนะคุณอานะ
ใช่ใช่วิธีรบของอาใช้สมอง
แน่นอนครับ
ใช้สมอง
จริงเลยครับพลิกนิดเดียว
เราไม่ใช่คนโอ้โหห้าวหาญอะไรนักหนานะแต่รบต้องชนะทำไงจะชนะ
มันต้องมีบู๊มีบุญ
ใช่อันนี้สำคัญที่สุดสองก็คือ
นะครับ
ต้องครองใจลูกน้องได้ต้องมั่นใจลูกน้องจะตายพร้อมเราได้เราตายพร้อมลูกน้องได้อันนี้สำคัญ
ครับ เหตุการณ์ไหนบวกก็บวกแต่เหตุการณ์ไหนไม่ควรที่จะเสียเลือดเสียเนื้อก็ไม่ควร
ใช่ ใช่
ถูกไหมครับกุยบุรีนี้เดินทางเข้ายึดคือมาจากมุมสูงลงไปยึด
กุยบุรีเนี่ยเอางี้ย้อนไปกุยบุรีเนี่ยป่ามันทึบมากนะเราเนี่ยให้ลูกน้องที่ปีนต้นไม้เก่งเอาแผนที่ขึ้นไปเอาเข็มทิศขึ้นไปเราก็วางของเราชุดหนึ่งให้ลูกน้องปีนต้นไม้ขึ้นไป
ครับ ครับ
ส่อง
ครับ
เพราะมันไม่เห็นยิง marking เราก็ไม่เห็น
ครับ
เพราะป่ามันทึบหมด
ป่ามันทึบ
และเราต้องเดินตามช่องช้างอ่ะเขาเรียกไอ้ด่านช้างเหรอ
ครับ ครับคือเป็นทางช้างเดินนะครับ
ต้องเดินตามนั้นอย่างเดียวเลย
มันถึงจะมีช่องให้เดินน่ะ
แล้วตอนนี้จะเช็คพิกัด marking round ก็ไม่ได้ปกติเราเดินป่า
ครับ
เช็คพิกัดใช้ marking round ทำไงก็นี่เฮ้ยต้องปีนต้นไม้เก่งใครวะอาสาปีนเข้าไป
ครับ อ่า
นะแล้วก็ไปส่องเราก็บอกไอ้ลักษณะเขาด้านนี้มุมนี้จะเป็นอย่างนี้รูปร่างเขาจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม ครับ
เองวัดนี้มุมเมื่อไหร่เราก็ขีดอยู่ข้างล่างเราขีดเราก็จะได้พิกัด
อ๋อ
อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆ
โอ้ยนี่เป็นวิธีของคุณอาเองนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ลาวเนี่ยคือมีโอ้โหช่วยคุณอาในศึกต่อๆมาสมรภูมิต่อๆมาได้อีกเยอะเลย
ช่วย ใช่ทุกสมรภูมิ
ทุกสมรภูมิเลย
8-9 สมรภูมิเนี่ยทำให้เรารอดและทำให้เราชนะเพราะอย่างที่เขาค้อเขาตีมา10
ครับ ครับ
กว่าปีอ่ะมีใครเคยคิดจะเอาแท็กเตอร์ลุย
คุณผู้ชมครับฟังมาถึงตรงนี้อยากจะบอกว่าถ้าสนุกสนาน เราก็ชื่นชอบนะครับในเรื่องราวของคุณอานะครับ คอมเมนต์มาเลยครับเพราะมันยังไม่จบ เสร็จจากเขาค้อเนี่ย ยังมีอีกเยอะเลยนะคุณอาครับ ที่คุณอาจะ เล่าให้พวกเราคุยกับตำนานให้ได้ฟังกัน แต่ครั้งนี้เราขอเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคอมเมนต์มาเลยว่าอยากดูต่อชื่นชอบคุณอามากสนุกสนานมากอยากให้คุยกับตำนานและทีมงานและพี่แบงค์เนี่ย มาสัมภาษณ์คุณอาต่อคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยว EP 2สำหรับคุณอาเกิดขึ้นแน่นอนในรายการคุยกับตำนานครับขอให้คุณอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเราจะพบกันอีกครับคุณอาครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก